สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับผมนะร้านเปิดให้บริการแล้วเมื่อนี้ก็รถเขาไม่4คันนะมีกระบะเครื่องเสียงอยู่2คันนะเครื่องเสียงสะเดิดดากเลย2คันเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องพี่น้องมาคันไหนชอบคันไหนเล็งเอาไว้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะมาเริ่มจากฟอร์ดเครื่องเสียงกันเลยมา
ผู้ใดเป็นหยังใต้ท้องรถพี่เสม
อะไร
ผู้ใดเป็นหยังใต้ท้องรถ
อ๋อเขามาลอกลาย
โอ้
เข้าใหม่ต้องลอกเลขลาย
อ๋อนึกว่าผู้ใดเป็นหยัง
เอาฟอร์ด ตัวใหม่นะเครื่องเสียงสะเดิดดากครับโอ้โหเป็นไง เป็นไง อย่าจื้อ
อ๋อ งามใช่เหรอ
อย่าจื้อเครื่องเสียงเต็มลำครับพี่น้อง นะตัวนี้ผ่อนเดือนละ 9,000 บาทตลอดสัญญา นะฟอร์ดเรนเจอร์เรปเตอร์รอไม่เกรงใจใคร <laughs> ดูดิดูเครื่องเสียงดิ ปีแรกไอผ่อนเดือนละ 6,000 พอพี่น้อง นะรอเบิ่งรีวิวชุดคลิปเต็มเด้อ นะแล่นหลายเมื่อนี่ 70,000 โล นะสีน้ำเงินได้ชุดเครื่องเสียงพร้อมขาดแม็กอีกหนึ่งชุดเดี๋ยวจัดให้
อ่า
นะอ้าว0 บาทรับรถครับมาคันที่สอง คันที่สองอันนี้เขากำลังเลขลอกเลขลายนะหรือเลขลอกเลขตัวถังเวลารถมือสองเข้าใหม่เขาต้องมาลอกเลขตัวถังเอาไว้ นะมาคันนี้คันที่สองนะเครื่องเสียงเสด็จเหมือนกัน นะชุดแต่งเป็นของ X Series นะ ขออนุญาตเด้อ นะ เข้ามาพี่เสียง ดูเครื่องเสียง
โอ้เธอลูกเด้อ
เครื่องเสียงเสด็จดากนะตัวนี้เป็น 1.9 เป็นตัว S เด้อพี่น้องแต่ว่าเครื่องเสียงโอ้โหเครื่องเสียงแบบ VIP
อืม
สะเดิดดากอีกแล้วฟรีดาวผ่อน 6,000 ครับพี่น้องปีแรกปีที่2ผ่อน 9,000 โอ้โหหวานเจี๊ยบ ล้อแม็กเวลยางยีราฟ โอ้โหยังแจ่ม มาชุดแต่งเป็นของ X Series เลยพี่น้องโอ้ท่อลั่นเสียงหวานด้วย อ้าว 1.9S ชุดแต่งรอบคันเครื่องเสียงอีกหนึ่งชุดฟรีดาวผ่อน 6,000 ปีแรกครับ แล้วก็เป็น New City นะโฉมใหม่ 1.0 เทอร์โบ นะสเกิร์ตจะหลุดแล้ว นะเดี๋ยวติดสเกิร์ตเห็นไหมโอ้ติดแต่กาวมาเนาะ
อืม
นะเดี๋ยวจัดล้อแม็กอีกสักชุดเนาะ นะซิตี้ 1.0 เทอร์โบตัวใหม่ล่าสุดออโต้ด้วย นะ5 ประตู โอ้โหยังรอ หน้าเหมือนหน้าปลาฉลามเลย <laughs> มาคันต่อมาคันที่สี่ New Triton ไอ้หน้ารอไอ้หน้าหมีแม็กโอ้โหทิพเพศยางยีราฟ นะแล่นหลายป่ะคันนี้ เสด็จได้แล้วมั้ง หน่วย10 ร้อยพันหมื่นวิ่งหมื่นโล โอ้ท่อเดิมท่อเดิม เอา4คันครับพี่น้องมาคันไหนถึกใจคันไหนเล้งเอาไปเลย นะออกรถ0 บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจัดส่งทั่วประเทศเหนืออีสานกลางใต้มีบริการเฮ็ดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเดี๋ยวรอชมรีวิวแต่ละคันครับเดี๋ยวไอเสนมารีวิวแต่ละคันให้นะส่งทั่วประเทศไทย นะนึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องชาไปวัยรุ่นแก้ว